เดือนที่แล้วน่ะ เฮาก็ได้ให้หมอมาผสมงัวให้เนาะ สี่โต อันเป็นสัดจั่งใดจะมาเป็นสัดพร้อมกันค่ะพี่น้อง ผสมงัวสี่โตนี่ข้อยเบิดเงินเป็นหมื่นพู้นได๋ เพราะว่าบางโตน่ะผสมรอบเดียวก็บ่ติดเนาะ เฮาก็เลยต้องผสมสองเทื่อนั่นนะ ลางคนก็สิว่าเนาะ ป๊าด ค่าผสมงัวหยังแพงอะแท้ อันนี้ก็คือแล้วแต่น้ำเชื้อเนาะค่ะ น้ำเชื้อบางโตก็ถูก บางโตก็แพง แต่ว่าพ่อพันธุ์ที่เฮาใช้น้ำเชื้อผสมนี่ก็สิอยู่ที่หลอดละ 1,500 ถึง 2,000 แต่ถ้าผสมแยกเพศนี่ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเด้ ราคาแยกเพศก็สิประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทนี่แหละ เพราะว่าอยู่คอกเฮานี่ก็ผสมแยกเพศหลายโตอยู่เนาะจ้า แต่ว่าแยกเพศไทยมันก็บ่ 100% เนาะ ประมาณ 70% นี่แหละ แต่ว่างัวคอกข้อยน่ะผสมแยกเพศไว้ได้โตแม่เบิดซุโตเลย ลูกงัวนี่ก็มีแต่โตงามๆ ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะจ้า แต่ว่ามารอบนี้เฮาก็จะผสมเป็นแบบธรรมดาเนาะจ้า เพราะว่ามันขึ้นหลายโตแหม มันเบิดเงินหลาย ก็เลยสิมาลุ้นเอาดอกว่าเนาะ ได้โตผู้โตแม่ก็ซ่างมัน โตที่หมอเพิ่นกำลังตรวจนี่ก็สิชื่อน้องปีใหม่ ก็สิเป็นลูกโตที่สองของแม่แดงเนาะจ้า แม่แดงที่เพิ่นออกลูกหว่างเดือนที่แล้วนี่ล่ะ เพิ่นก็ได้ลูกทั้งเบิดสี่โตละเนาะ มีแต่โตแม่อ้อยต้อย แม่แดงนี่ก็สิเป็นงัวโตแรกเลยที่เฮาพากันซื้อมาเลี้ยง นางสิเป็นงัวที่เชื่องมากๆเลยค่ะพี่น้อง เวลานางออกลูกออกหยังจั่งซี้ นางก็สิบ่ฮ้ายแล้วก็บ่ดื้อนำ ก็เลยพากันเว้ากับผัวเนาะว่าสิบ่ขายบ่งัวโตนี้แหม ผัวก็ว่าเนาะ หึ เฮาสิเลี้ยงไว้ให้มันเฒ่าอยู่นี่บ่ มันคูนนะโพดว่าซั่น อันนี้เฮาก็พากันคิดว่าดอกว่าเนาะ แต่ถ้ามันสุดหรือว่าจำเป็นอีหลีมันก็ได้ขายคือว่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง งัวอยู่คอกนี่ส่วนมากก็สิใช้บริการหมอกอบนี่ล่ะ เพิ่นก็บริการดีประทับใจเนาะพี่น้อง งัวสิท้องหรือบ่ท้องเพิ่นก็ตามให้ตลอดได้ เพิ่นก็สิโทรถามตลอดว่างัวท้องบ่ อิหยังบ่ ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าผสมไปแล้วบ่ท้องจั่งซี้ เพิ่นก็สิมาทับให้เฮาอีกรอบ เพิ่นก็สิมาซ้ำให้ฟรีประมาณสองเทื่อนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิขอค่าน้ำมันแหน่เนาะ เล็กๆน้อยๆ เพราะว่าเพิ่นก็มาไกลเนาะ แม่ที่เฮาแนมเห็นอยู่ต่อหน้านี่ก็สิเป็นแม่ชบา ก็จะเป็นงัวของปูริเนาะจ้า ลาวเอามาฝากไว้นำ ถัดไปพุ้นก็จะเป็นแม่แดงของเฮาจ้า ถัดมาคอกนี่ก็จะเป็นแม่สายฝน แม่สายฝนนี่ก็จะเป็นลูกแม่แดงคือกัน ก็สิเป็นลูกกกของแม่แดงนั่นล่ะเนาะ แม่สายฝนนี่เพิ่นก็ได้ลูกแล้วเนาะค่ะโตหนึ่ง เพิ่นก็ได้ลูกโตผู้เนาะ ลูกเพิ่นก็อายุประมาณปีกว่าๆนี่แหละจ้า เท่ากับว่าแม่แดงน่ะได้ลูกสี่โต แล้วก็ได้หลานหนึ่งโตจ้า ตรวจท้องแม่สายฝนเรียบร้อย สรุปว่าท้องค่ะทุกคน ตรวจแม่สายฝนแล้วแล้ว บัดทีนี้ก็สิมาตรวจแม่ขาวต่อเลย แม่ขาวนี่ก็จะผสมหลังหมู่เนาะ อายุครรภ์ก็บ่ทันฮอด 30 มื้อดอกค่ะทุกคน แต่ว่ากระเทินหมอเพิ่นมาตรวจเนาะ ก็เลยอยากให้เพิ่นตรวจให้นำแหน่ แล้วหมอเพิ่นก็ตรวจให้เฮาเนาะ เพิ่นว่ามันบ่ค่อยมั่นใจปานใดแหม มันบ่ค่อยเห็น อายุครรภ์มันก็น้อยเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยชัดเจนปานใดจั่งซี้นะ ส่วนโตนี้เพิ่นก็จะชื่อว่าน้องนับตังค์ ก็ได้ตรวจท้องไปแล้วก็สรุปว่าท้องคือกันจ้า สรุปการตรวจท้องมื้อนี้ก็คือท้องสาม แล้วก็บ่แน่ใจหนึ่งโตจ้า